ไปต่อที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะครับ ที่อำเภอซำสูงนี่ก็ปรากฏว่าเกษตรกรอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเขารวมกลุ่มกันนะครับทำการเกษตรแปลงใหญ่ผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับจนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศตามนโยบายรัฐบาลที่ส่งเสริมให้เกษตรกรครับหันมาทำการเกษตรแบบปลอดภัยจากสารพิษนะครับเพื่อก้าวเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ครับไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราครับ
เก็บ เก็บอยู่ ชาวบ้านมาเก็บตลอดค่ะ
พื้นที่จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ของเกษตรกรอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น คือแหล่งปลูกผักปลอดสารพิษที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น ส่งขายให้กับห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ทั้งในเมืองขอนแก่นและกรุงเทพมหานคร โดยปลูกผักหลากหลายชนิด ซึ่งเกษตรกรได้รวมกลุ่มกันผลิตผักปลอดสารพิษในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ตามนโยบายของรัฐบาล
จริงๆแล้วการส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่นะครับเป็นการ ส่งเสริม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่ง ประโยชน์ของมันก็คือคำว่าแปลงใหญ่ก็คือการ ขยายฐานในเรื่องเรื่องในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องฐานเศรษฐกิจเนาะนะครับซึ่ง เป็นการรวมกลุ่มของของเกษตรกรหรือองค์กรเกษตรกรนะครับทีนี้มันก็จะเกิดอำนาจการต่อรองนะครับในเรื่องของการ การผลิตการขายนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการ ส่งเสริมการเกษตรด้วยนะครับ
เกษตรกรอำเภอซำสูงประกอบด้วย สามสิบห้า หมู่บ้านใน ห้า ตำบล มีสมาชิกจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเก้า คน รวมกลุ่มการก่อตั้งสหกรณ์การเกษตร ผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษอำเภอซำสูง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกทั้งมีการผลิตปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ สารขับไล่แมลงไว้ใช้เอง เป็นการลดต้นทุนการผลิต จนได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร
ตั้งแต่ก่อนนี้เราปลูกเพื่อกินมากกว่า แต่ทีนี้เรามีผักเยอะแยะมีคุณภาพแล้วก็จะมีทั้ง สมาชิกมีลูกค้ามาติดต่อที่แปลงขายผัก เฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ได้เงิน สิบเอ็ด ล้านนะครับ สิบเอ็ด ล้าน แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆ แล้วเงินกำไรปันผล แปดแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ที่ ปิดปีงบประมาณปี ห้าเก้า ที่ผ่านมา ที่เป็นเกษตรแปลงใหญ่ของอำเภอซำสูงนี้ก็ได้คัดเลือกของเกษตรกรที่มีความพร้อม แล้วก็ทั้ง สามสิบห้า หมู่บ้านนี่แหละที่เข้าร่วมโครงการเกษตรแปลงใหญ่ เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องผักนะครับ ผักปลอดภัยจากสารพิษที่เป็น ผักที่มีคุณภาพ
ค่ะนี่คือบริเวณภายในสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกผักปลอดสารพิษที่อำเภอซำสูงค่ะ ซึ่งเป็นจุดคัดแยกล้างและบรรจุภัณฑ์นะคะ ก่อนที่จะส่งขายให้กับห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ทั้งจังหวัดขอนแก่นและกรุงเทพมหานครค่ะ ภายในโรงคัดบรรจุสินค้าทางการเกษตรของกลุ่มสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษอำเภอซำสูง เกษตรกรได้นำผักชนิดต่างๆมาส่งให้กับกลุ่มสหกรณ์มีการคัดแยก ล้างผัก ผึ่งลมให้แห้ง และนำมาบรรจุถุง เพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าภายใต้ชื่อแบรนด์ซำสูง ปัจจุบันสมาชิกในกลุ่มสามารถผลิตผักปลอดสารพิษได้วันละ ห้าร้อย กิโลกรัม ส่งขายให้กับห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ทุกวัน มีรายได้เป็นกอบเป็นกำและมั่นคง การรวมกลุ่มกันทำเกษตรแปลงใหญ่ ผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษ ของเกษตรกรในอำเภอซำสูง ช่วยสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน สมาชิกในกลุ่มเกิดความเข้มแข็ง สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ที่ต้องการให้เกษตรกรยุคใหม่ จะต้องพัฒนาตนเอง สร้างมูลค่าให้แก่ผลผลิต ช่วยลดต้นทุน สามารถแข่งขันทางการตลาดได้ และพร้อมก้าวสู่เกษตรยุคใหม่ในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน